รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับอย่าลืมนะครับฝากคำถามมาได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือแม้แต่การจัดพอร์ตการลงทุนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามเรานะครับก็คือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับ Benz Starfact ปรับกลยุทธ์ใหม่ต้อนรับการเปิดตัวรถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นล่าสุด อี สามห้าศูนย์ อี ภายใต้แบรนด์ อี คิว Electric Intelligence by Mercedes-Benz เป็นครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมกันนี้ก็ยังได้จัดแคมเปญพิเศษสำหรับ The E-Class เริ่มแล้ววันนี้จนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าบำรุงรักษารถยนต์นาน ห้า ปี ขยายเวลารับประกัน warranty เพิ่มเป็น สี่ ปี และของแถมอื่นๆอีกมากมาย แคมเปญนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ มอบให้สำหรับรุ่น อี สองสองศูนย์ ดี Exclusive ราคาแนะนำที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น อาจต้องรีบตัดสินใจเนื่องจากมีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็เชิญเข้ามาสัมผัส และทดลองขับรถยนต์ Mercedes-Benz ได้ที่โชว์รูมของ Benz Starfact บนถนนวิภาวดีรังสิต สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์แฟก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ คุณผู้ฟังครับใช้ชีวิต smart ไปกับ Susco Smart Member สมัครฟรี ง่ายๆ เพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็เป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ โครงการสมาชิกสะสมคะแนนเพื่อใช้แทนเงินสด และแลกของรางวัลตามโปรโมชั่นจาก Susco เติมน้ำมันทุกชนิดหรือแก๊ส แอล พี จี หนึ่ง ลิตร รับไปเลย หนึ่ง คะแนน สะสมจนครบ ห้าร้อย คะแนน แลกส่วนลดเติมน้ำมัน ห้าสิบ บาท สะสมจนครบ ห้าพัน คะแนน แลกส่วนลดเติมน้ำมันได้ถึง หนึ่งพัน บาท โดยอายุคะแนนอยู่ได้นานถึง สาม ปีนะครับ สมัครได้แล้ววันนี้ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก สาขาที่ร่วมรายการและ ดับเบิลยู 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 ดอท ซัสโก้ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช และติดตามข่าวสารได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ Facebook Susco Fanpage Susco น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูนะครับ เรื่องของการวางแผนมรดกกรณีศึกษาของบิลเกตมหาเศรษฐีที่ได้ชื่อว่ารวยที่สุดเป็นอันดับโลกเลยนะครับ บางช่วงบางตอนเนี่ยรวยที่สุดในโลกเลย ไปดูนะครับว่าบิลเกตนั้นเขาวางแผนมรดกของเขาไว้อย่างไร และไปดูมุมมองจากทางบลจ.ทาลิสนะครับว่ามองหุ้นไทยในช่วงที่เหลือไตรมาสสองปีนี้ยาวไปถึงไตรมาสสามเนี่ยมองว่าหุ้นไทยจะมีแนวโน้มสดใสไหมจะเคลื่อนไหวขึ้นลงรูปแบบแนวโน้มหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรรวมทั้งเรื่องของการจัดพอร์ตลงทุนสำหรับผู้ที่มีอายุใกล้เกษียณ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปควรจัดพอร์ตการลงทุนอย่างไรผมเชิญพี่หุยคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิสหรือบลจ.ทาลิสให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่หุยครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
พี่หุยครับเรื่องของการวางแผนทางการเงินโดยเฉพาะเรื่องของการวางแผนมรดกเนี่ยในบ้านเราผู้คนให้ความสนใจกันในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับพี่หุยช่วยสะท้อนให้ฟังซะก่อนได้ไหมครับ
พัฒนาการนี้ก็เห็นได้ชัดขึ้นเรื่อยๆว่าคนที่มีสตุ้งสตางค์เนี่ยนะครับ
อืม
นอกเหนือจากวางแผนทางการเงินให้แก่ตัวเองแล้วเนี่ย
ครับ
หลายๆคนที่รู้แน่ๆว่าตัวเองรอดละนะครับ มีอิสรภาพทางด้านการเงินแล้วเนี่ย
<laughs> อ่า
ก็จะคิดถึงเรื่องการวางแผนมรดกให้ลูกต่อนะครับ
อ่า
แต่ถ้าหากว่าคนไหนก็ตามตัวเองยังไม่แน่ใจตัวเองยังไม่ค่อยรอดเลย แล้วก็กำลังวางแผนทางการเงินให้กับตัวเองเนี่ย การวางแผนทางมรดกสำหรับลูกเนี่ย เท่าที่ผมได้สัมผัสพบเจอมาเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างน้อย แต่จะเป็นในเรื่องของการวางแผนการศึกษาให้ลูกมากกว่า
อืมอืม
ก็คือว่า
อ่าอ่า
ถ้าไม่มีมรดกให้ลูกก็ให้การศึกษาละกัน จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับ
ครับ
แต่คนที่สามารถวางแผนมรดกให้ลูกได้เนี่ยจะต้องมีความพร้อมทางด้านการเงินดีจริงๆ
อ่า ถ้าไม่วางแผนเรื่องมรดกไว้เนี่ยจะวุ่นไหมจะวุ่นขนาดไหนครับพี่หุย
ก็จะวุ่นถ้าหากว่ามีลูกหลายคนนะครับแล้วก็ลูกไม่สมัครสมานไม่เข้าใจกันเนี่ยนะครับ
อ่า อืม
ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่มีทรัพย์สินเยอะๆนะครับ
อืมอืม
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมีการแย่งชิงกันนะ
ครับ
หรือถ้าหากว่าทรัพย์สินมีหลากหลาย คำว่าหลากหลายคือมีทั้งเงินทั้งหุ้นทั้งกองทุน
อืม อืม
ทั้งเพชรนินจินดา ทั้งที่ดินอะไรต่างๆเนี่ย แต่ละคนเริ่มมีแล้วว่าอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่อยากจะได้นั่นนะครับ
อ่า
ก็อาจจะทำให้ในเรื่องของ การแบ่งแยกมรดกเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ได้ตั้งแต่มีชีวิตเลยนะ
ครับ อืม ครับ
และยิ่งถ้าหากว่าพ่อแม่ไม่ทำพินัยกรรมไว้เนี่ยนะครับหลังจากสิ้นไปแล้วเนี่ย
อา ครับ
ก็ถ้ายิ่งมีลูกหลายคนปัญหาอาจจะเกิดขึ้นตามมามากมายนะครับ
เอ่อ ที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ย แหม มีตังค์เยอะก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้วางแผนมรดกไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย วุ่นเหมือนกันนะ คนมีตังค์ก็ปวดหัวได้เหมือนกันนะพี่หุยนะ
ใช่ครับยกตัวอย่างบางท่านเนี่ยสมมุติว่ามีสตังค์เยอะนะครับโอเคก็สตังค์แบ่งได้ไม่ยากแต่บางครั้งเนี่ยมีเป็นที่ดินที่ดินแปลงใหญ่ๆมูลค่าเยอะๆเนี่ยนะครับ
อา เออ
พอเวลาจะแบ่งเนี่ยให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันจะหนักไปทางคนคนหนึ่งนั้นกลับกลายเป็นว่าที่แปลงนั้นอาจจะต้องมีการแบ่งจัดสรรกันแบ่งแยกเป็นแปลงๆไป
ๆครับ อา ครับ
หรือไม่ถ้าสปิตที่ไม่ได้ก็อาจจำเป็นจะต้องเขาเรียกว่าขายแล้วก็เอาเงินมาแบ่งกันนะ
อา อา ครับ
หรือทำธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับพวก
อืม
เอส เอ็ม อี อย่างเงี้ยนะครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
ก็จะต้องมีการประเมินมูลค่าบริษัทอะไรมากมายดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาให้กับลูกหลานได้นะครับ
ครับ อืม ครับ ยิ่งมีสินทรัพย์หลายประเภทและอยู่ต่างประเทศบ้าง <chuckles> แล้วก็มีลูกหลายๆคน แล้วไม่ได้เตรียมการให้ดีเนี่ย โอ้โฮ วุ่นวาย แล้วก็มีโอกาสปวดหัว มีโอกาสทำให้พี่น้องแตกกันทะเลาะกันได้สูงเลยนะพี่หุยนะ
สูงมากครับสูงมากครับ
โอ้ ครับ นะ วันนี้ครับอยากให้พี่หุยช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับ เป็นกรณีศึกษาการวางแผนมรดกของเศรษฐีที่รวยระดับต้นๆของโลกอ่ะ มีบางปีเขาก็ขึ้นเป็นมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกด้วยนะครับ ผมหมายถึงบิลเกตครับพี่หุยครับ พี่หุยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าบิลเกตเนี่ยมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเนี่ยเขามีวิธีวางแผนมรดกของเขาไว้ยังไงบ้างครับพี่หุยครับ
ก็ชัดเจนนะครับความมั่งคั่งเขาเนี่ยอยู่ประมาณที่สามล้านล้านบาทเขาก็มีวางแผนว่าจะจัดสรรส่วนหนึ่งเนี่ยไว้ให้สำหรับลูกสามคนในอนาคต
โอ้โห แค่ส่วนหนึ่งนี่หมายความว่าไม่ได้ให้เงินทั้งหมดที่เขามีและให้ลูกไปแบ่งกันไม่ใช่อย่างนั้นเหรอพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ้าว
ผมคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นหุ้นบริษัท Microsoft
อืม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 
นะครับก็คือให้เป็นหุ้นเพียงแต่ว่ามรดกโดยส่วนใหญ่หรือทรัพย์สินโดยส่วนใหญ่ที่เป็นหุ้นของบิลเกตเนี่ยเขาก็จะยกให้กับมูลนิธินะครับซึ่งถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำของมูลค่าทรัพย์สินที่เขามีทั้งหมดที่ยกให้มูลนิธินะครับ
อ๋อกลับกลายเป็นว่าแทนที่จะเอาทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยให้กับลูกๆไปแบ่งกัน กลับกลายเป็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยยกให้มูลนิธิ เอ๊ะเขาคิดยังไงเขาถึงได้ตัดสินใจแบบนี้ครับพี่คุยครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่เขามีเนี่ยจนเขารู้แล้วว่ามันมากมายเกินกว่าที่เขาจะเอาไปทำอะไรได้แล้วถ้าทรัพย์สินเยอะๆยกให้ลูกเนี่ยบางทีบางครั้งบางคราวอาจจะสร้างจุดเสียให้กับลูกๆได้เพราะว่า
อืม
ถ้าลูกๆคิดว่าเอ้ชีวิตนี้เนี่ยร่ำรวยอยู่แล้วเงินทองใช้ยังไงก็ไม่หมดอาจจะทำให้ลูกๆเนี่ยไม่ขยันขันแข็งนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นคนที่จับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยนะครับหรือเป็นคนหยิบโยงได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาชัดเจนเลยว่าตั้งแต่ลูกเด็กๆเนี่ยให้ลูกได้รับทราบก่อนนะว่าทรัพย์สินของพ่อเนี่ยนะครับจะ
อ่า อืม
บริจาคให้สาธารณะโดยส่วนใหญ่นะครับและอีกส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เป็นส่วนเล็กๆของเขาแต่ก็เยอะสำหรับคนโดยทั่วไป
อืม อ่า
ที่เขาก็จะแบ่งปันไปให้ลูกแต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากๆก็คือในเรื่องของการศึกษานะครับที่จะต้องดูแลให้ลูกมีการศึกษาที่ดีที่สุดเพื่อให้เขาได้ใช้ศักยภาพที่เขามีในชีวิตต่อไปนะครับ
ครับ อ่า อ่า ครับที่เขาตัดสินใจเอามรดกส่วนใหญ่ยกให้การกุศลเนี่ยแล้วก็เหลือไว้ให้เพียงทรัพย์สินบางส่วนแล้วก็บอกว่าอยากจะเน้นเรื่องการศึกษาของลูกเนี่ยพี่คุยคิดว่าที่เขาเน้นเรื่องการศึกษาที่อยากจะให้การศึกษาให้กับลูกเยอะที่สุดดีที่สุดมากที่สุดเท่าที่ลูกจะเรียนได้เนี่ยพี่คุยคิดว่าทำไมบิลเกตเขาคิดอย่างเงี้ยพี่
ผมคิดว่าเขาเองก็เป็นคนที่ได้รับการศึกษาที่ดีนะครับแล้วเขาก็ได้พบว่าสิ่งที่ตัวเองได้สร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างจากความเป็นนักคิด
อ่า ครับ
นะครับนักสร้างสรรค์ดังนั้นเนี่ยเขาคงคิดว่าลูกเขาเองก็ตามเนี่ยน่าจะได้รับการศึกษาอย่างเต็มที่ซึ่งเขาเนี่ยศึกษาไปไม่เต็มที่นะครับแต่ออกมาทำธุรกิจซะก่อนนะครับ
อืม ครับ อ่า
เขาเลยคิดว่าในแง่ของเขาเองเขาก็มีฐานธุรกิจอยู่ละนะครับดังนั้นเนี่ยลูกก็น่าจะต่อยอดในอนาคตได้แต่ก็จำเป็นจะต้องมีความรู้มีการศึกษาที่ดีนะครับ
อ่า ครับเคยไปหาเจอนะครับว่าบิลเกตก็เคยบอกว่าการยกมรดกก้อนโตให้กับเด็กๆเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะมันอาจจะไปบิดเบือนสิ่งที่พวกเขาอยากทำหรือทางเดินที่พวกเขาอยากเดินก็ได้พอพ่อแม่สร้างไว้ให้เยอะๆมีเงินเยอะแยะแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ไขว้เขวได้บิลเกตเขาคิดอย่างนี้เลยนะพี่หุย
ครับครับก็หลายๆคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเขาก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะครับว่าเงินอาจจะสปอยลูกได้นะครับ
อ่าโทษนะครับแล้วพี่หุยก็มีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยใกล้เคียงกันด้วยใช่ไหมครับ
ก็เหมือนกันครับก็สามคนครับก็ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชาย
แล้ววางแผนไว้ใกล้เคียงกันด้วยป่ะครับพี่
<laughs> ยังยังยังกระเสือกกระสนอยู่เลยครับณตอนนี้ <laughs> ครับ
<laughs> นะบิลเกตเขาบอกว่าเขามีวิธีเลี้ยงลูกนะเขาบอกว่าถึงเขาเนี่ยจะทำบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที แต่เขาซีเรียสมากเลยในการที่จะให้ลูกเนี่ยมีมือถือเห็นบอกว่าถ้าอายุยังไม่ถึงสิบสี่ปีเนี่ยไม่ให้ลูกมีมือถือเลยอันนี้พี่หุยคิดยังไงพี่
ก็ถือได้ว่าเข้มดีทีเดียวนะครับ
อ่า
ซึ่งผมเองก็ยังทำไม่ได้เลยนะครับลูกนี่อายุสิบต้นๆนี่ก็ขอมีมือถือแล้วนะครับแล้วมือถือสมัยนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟนซะด้วยนะครับนั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะก้มหน้าก้มตาอยู่ตลอดเวลาและไม่มือถืออย่างเดียวนะครับ
อ่า ใช่ อืม ครับ
iPad อีกต่างหากนะครับดังนั้นเนี่ยในหลายๆครั้งหลายๆคราวก็จำเป็นจะต้องมีการลิบมือถือลิบ
ใช่
iPad กันบ้างนะครับ
อ่านะบิลเกตเขาบอกว่าเขาซีเรียสมากอย่างเช่นตอนนั่งกินข้าวด้วยกันต้องไม่มีมือถืออยู่บนโต๊ะเลยนะ <laughs> แล้วก็สำหรับลูกคนกลางกับคนเล็กยังเล็กอยู่เนี่ยเขาขอ
ครับ
password ลูกเขาด้วยนะจะได้เข้าไปเช็คได้ว่าเอ๊ะเข้าไปดูอะไรที่ไม่ควรดูหรือเปล่าพี่หุยถึงขนาดนั้นหรือเปล่าพี่
ผมก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่า
อ่า
เดี๋ยวนี้สื่อต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างล่อแหลมแล้วก็ในแง่ของเนื้อหาสาระก็มีความทั้งรุนแรงอะไรแตกต่างกันไป
อ่า กลับมาที่บิลเกตนะครับคือบิลเกตแล้วก็เมลินดาเนี่ยเขาก็ตั้งมูลนิธิบิลแล้วก็เมลินดาเกตขึ้นมา เอาทรัพย์สินเงินทองที่มีเอาไว้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็ประเทศด้อยพัฒนา แล้วก็เห็นว่าไปชวนวอร์เรน บัฟเฟตต์มาร่วมด้วยใช่ไหมครับพี่อุ๋ยครับ
ใช่ครับก็หลายปีมาแล้วครับ
อ่า อ่า แล้วก็ไปเชิญชวนระดับมหาเศรษฐีเนี่ยให้เข้าร่วมมูลนิธิกับเขาด้วยนะฮะ อันนี้คือเศรษฐีใจบุญเลย
ใช่ครับ
แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่หุย ตอนแรกๆเนี่ยก่อนที่บิลเกตเขาจะทำแบบนี้เนี่ย ภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันนะพี่หุยนะ
ซึ่งคนโดยส่วนใหญ่ที่ประกอบธุรกิจเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงเนี่ยอย่างเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าการแข่งขันเนี่ยสูงมาก
อืม ครับ
ดังนั้นแน่นอนว่าเนื่องจากว่าตัวตนเนี่ยของเขาค่อนข้างโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นบิลเกตสตีฟจ็อบส์เนี่ยนั้นจะสังเกตว่าในแง่ของชื่อเสียงที่ออกมาเนี่ยอะไรก็ตามที่ประสบความสำเร็จมากๆก็มักจะถูกดูหรือมองว่าอาจจะเป็นธุรกิจที่ผูกขาดอะไรต่างๆนะ
ครับ อ่า อ่า
หรือหรือใช้ความได้เปรียบในการไปบล็อกไปกลั่นแกล้งอะไรต่างๆมากมายนั่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติ
อ่า
ที่อาจจะชื่อเสียงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ
อ่า แต่พอมาก่อตั้งมูลนิธิเพื่อการกุศล โอ้โห ภาพกลับมาเป็นเทพเลยนะครับ พี่อุ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
นะ เอ๊ะ พี่อุ้ยครับ แล้วถ้าเกิดว่าการวางแผนที่จะส่งมอบมรดกให้กับลูกๆหรือทายาทเนี่ย การส่งมอบในรูปแบบของหุ้นหรือว่ากองทุนรวมเนี่ย แนวโน้มต่อไปการจะวางแผนมอบมรดกให้กับลูกหลานแล้วก็ทายาทในรูปแบบนี้เนี่ย แนวโน้มเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะยิ่งมีเพิ่มมากขึ้นไหมครับ พี่หุยครับ
ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มมากขึ้นเพราะต้องอย่าลืมว่าในตลาดหุ้นเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่าประมาณตั้ง สิบห้าจุดสี่ ล้านล้านละ
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับ ยี่สิบ ปีที่แล้วนี่มูลค่าตลาดหุ้นเนี่ยอยู่ที่หลักแบบ สองสาม ล้านล้านเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยในมูลค่าตลาดที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยคนที่มาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับแล้วคนเหล่านี้ก็จะมีอายุมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนเหล่านี้ครับที่ยังถือหุ้นอยู่เป็นนักลงทุนระยะยาวถ้าตัวเองเสียชีวิตไปก็หุ้นส่วนหนึ่งที่เขาถือครองก็จะตกไปถึงรุ่นลูกซึ่งผมก็ได้พบเห็นในคนที่ผมรู้จักหลายๆคนที่ได้รับหุ้นมาเป็นมรดกและกองทุนด้วยไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้นกองทุนตราสารหนี้อะไรต่างๆเนี่ย
อืม อ่า ครับ
จากคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อืม
ก็เห็นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หลายๆคนก็เอามาปรึกษาผมว่าที่ถือหุ้นเหล่านี้
อืม
ห้าบริษัทบ้างสิบบริษัทยี่สิบบริษัทบ้างควรทำยังไงดี
อืม อ่า
ควรจัดพอร์ตใหม่ไหม
ครับ
มีบางท่านก็ได้รับมรดกเป็นหุ้นก็เอาหุ้นเหล่านั้นนะครับมาให้ที่บลจ.ทาลิสเนี่ยดูแลให้จัดพอร์ตการลงทุนใหม่ก็มี
อืม อืม ครับ
แล้วก็รวมถึงทั้งมีบางคนนะครับยังมีชีวิตอยู่แต่เห็นความสำคัญในเรื่องของการวางแผนมรดกให้ลูกเนี่ย
อืมอืม ครับ
ก็มีเปิดพอร์ตเป็นลักษณะ private fund เนี่ยให้ลูกโดยโอนหุ้นนะครับแล้วก็กองทุนต่างๆเนี่ย
อืม อืม
มาตั้งเป็นกองทุนให้ลูกตามจำนวนลูกที่มีนะครับ
มาเป็นกองทุนส่วนบุคคลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมก็มีดำเนินการให้ในปีที่แล้วแล้วก็จัดไปให้สัก สองสาม ท่าน
ครับ
ก็มีการจัดพอร์ตการลงทุนให้แล้วก็ลูกก็จะลงทุนความเสี่ยงได้สูงก็จะถือหุ้นได้
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เพราะอายุยังน้อยอยู่นี่
ใช่ก็จะจัดพอร์ตเป็นแบบหนึ่งส่วนคนเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเนื่องจากว่าอายุมากแล้วใกล้เกษียณแล้วเนี่ย
ครับ อ่า
การจัดพอร์ตการลงทุนก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็เริ่มเห็นแล้วว่าคนที่ได้รับหุ้นหรือกองทุนต่างๆเนี่ยมาเป็นมรดกเนี่ยก็จะมีสัดส่วนเนี่ย
อืม อืม
มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่าเทรนด์จะยิ่งมีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอาละครับมาพูดถึงเรื่องของแนวโน้มกันบ้างดีกว่านะครับทางบลจ.ทาลิสมองเทรนด์หรือแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของไตรมาสสองคาบเกี่ยวไปยังไตรมาสสามเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันยังดีอยู่ไหมหรือมันจะ sideway อยู่แบบนี้ครับพี่หุย
ผมคิดว่าโดยธรรมชาติของตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับในแต่ละปีนิสัยเขาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับก็คือพฤติกรรมก็คือจะผันผวนในระดับประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อันนี้คือนิสัยปกติของหุ้นไทย
โดย นิสัยปกติเลยนะครับโดยค่าเฉลี่ยซึ่งถ้าคิดเป็นดัชนีก็ประมาณสักสามร้อยจุดโดยประมาณดังนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราค่อนข้างเงียบเหงาเกือบเกือบห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ
อืมอืม
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดจนถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดซึ่งเพียงแค่เจ็ดสิบจุดเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับซึ่งผมเชื่อว่าในเวลาที่เหลือของปีเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวของดัชนีเนี่ยน่าจะต้องมีความกว้างมากกว่าเจ็ดสิบจุดนี้นะครับ
อืม
สิ่งที่เราประเมินไว้ก็คือว่าในปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เรามองกันว่ากำไรทั้งปีของ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยควรจะอยู่สักประมาณ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน ล้าน
แปดแสนสามหมื่นห้าพันล้าน
นะครับ อ่าโตจากปีก่อนหน้าที่อยู่ประมาณ หกแสน กว่าล้านนะครับก็คือคิดว่าน่าจะต้องเติบโตได้ดีตัวเลขออกมาจริงๆเนี่ยออกมาถึง
ครับ
เก้าแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
เกินคาด
นะครับเกินคาดเกินคาดดีกว่าคาดนะครับ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันในปีนี้เนี่ยในไตรมาสที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผลประกอบการที่ออกมาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านซึ่งเปรียบเทียบกับปีที่แล้วไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สองแสนสามหมื่น กว่าล้านก็คือดีขึ้นมาประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างดีมากทีเดียวแล้วก็ดีกว่าตลาดคาด
ครับ ครับ
แล้วก็จากตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเลยทำให้มีการมองภาพที่เหลือของปีนี้และกำไรที่เหลือน่าจะเป็นสักเท่าไหร่ก็คิดว่าน่าจะทำให้ตัวเลขของกำไรทั้งปีเนี่ยในปีนี้เนี่ย
ครับ
อยู่ที่ประมาณสักตัวเลขหนึ่งล้านล้านบาท
อื้อหือ
นะซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยนะครับเรายังมองว่าตัวเลขของผลประกอบการในปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก เก้าแสนหนึ่งหมื่น ล้านแต่ตัวเลขตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่ถึงปีเองดังนั้นเนี่ยจากคำถามของพี่ยุทธเมื่อสักครู่เนี่ยผมคิดว่าในแง่ของตลาดหุ้นก็ได้เห็นตัวเลขของผลประกอบการที่ดีขึ้นเนี่ยถึงแม้ว่าตลาดยังผันผวนไม่มากที่ผ่านมาแต่ผมเชื่อว่าบนความผันผวนที่จะมากขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นความผันผวนในทางบวกฉะนั้นใน
อืม ครับ
ที่เหลืออีกประมาณสักเดือนหนึ่งในไตรมาสสองแล้วก็ไตรมาสสามเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นน่าจะปรับทิศทางในทางขาขึ้นเพราะสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นก็ลบไปสองเดือนแล้วก็บวกสองเดือน
ครับ ครับ อืม
นะครับคิดว่าในช่วงแปดเดือนที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นน่าจะมีจำนวนเดือนที่บวกเนี่ย
ครับ
มากกว่าจำนวนเดือนที่ติดลบแล้วก็ทั้งปีแล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่ตลาดหุ้นอาจจะบวกลบในช่วงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา
ครับ ฟังดูแล้วบลจ.ทาลิสยังคงมีมุมมองที่ดีต่อตลาดหุ้นไทยนะครับ ขอดูกรณีศึกษา สอง กองทุนของบลจ.ทาลิสนะครับ ก็คือกองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุน และกองทุนเปิดทาลิสมิดสมอลแคปหุ้นทุนนะครับ ทิศทางแนวโน้มของทั้งสองกองในช่วงที่เหลือของปีนี้น่าจะเป็นยังไงบ้างครับพี่หุยครับ
หุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยก็เป็นหุ้นที่มีผลประกอบการที่ดีนะครับโดยเฉพาะในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นเกือบทุกตัวที่เราถือครองอยู่เนี่ยก็ถือได้ว่าผลประกอบการดีและก็ดีกว่าที่เราคาดการไว้
ครับ ครับ
เราคาดว่าช่วงที่เหลือของปีเนี่ยสองกองนี้เนี่ยการที่จะได้รับผลตอบแทนในระดับสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ยังเป็นตัวเลขที่เราคาดหวังไว้อยู่นะครับเพราะว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่เราลงทุนในสองกองนี้เนี่ย
ครับ ครับ
คาดว่ากำไรนะครับคิดว่าน่าจะเติบโตได้ในระดับประมาณสัก
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้
ครับ
นะครับ
อ่า อย่างทาลิสหุ้นทุนเนี่ย ตอนนี้ก็เข้าไปถือหุ้นของ ซี พี โอ บ้านปู เมืองไทยลิสซิ่ง ศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และปูนซีเมนต์ไทยนะครับ อันนี้คือตัวของกองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุน เน้นหุ้นทั้งใหญ่กลางและก็เล็กใช่ไหมครับ สำหรับกองนี้ครับพี่หุย
ใช่ครับก็หุ้นอะไรก็ตามที่มีแนวโน้มและอนาคตที่ดีและเติบโตได้ดีเนี่ย
อ่า ครับ
เราก็จะลงทุนทั้งนั้นนะครับ
ครับ ส่วนทาลิสมิดสมอลแคปหุ้นทุน ชื่อก็บอกแล้วนะครับ เน้นหุ้นกลางเล็กเป็นหลัก พี่หุยเคยยกตัวอย่างว่าส่วนใหญ่ก็จะลงทุนในหุ้นนอก เซ็ต ห้าสิบ อย่างเช่นตอนนี้ลงทุนในศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า คามาดนะครับ เดอะแพลตินัมกรุ๊ปจำกัดมหาชน เมืองไทยลิสซิ่งจำกัดมหาชน และ เอ พี Thailand จำกัดมหาชนนะครับ กองนี้เน้นกลางและเล็กเป็นหลักใช่ไหมครับพี่อุ้ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้คือสองกองเด่นๆนะครับ จากทางบลจ.ทาลิสนะครับ ทีนี้ครับพี่อุ้ยครับ ปิดท้ายกันหน่อยสำหรับการจัดพอร์ตการลงทุนสำหรับคนวัยรุ่นใหญ่ <laughs> วัยรุ่นใหญ่นะครับ ประมาณสัก ห้าสิบ กลางๆ ประมาณ ห้าสิบห้า ใกล้จะเกษียณแล้ว หรืออีกประมาณ ห้า ปีจะเกษียณ ในภาวะแบบนี้จัดพอร์ตลงทุนยังไงดีครับพี่คุยทิ้งท้ายหน่อยครับ
ครับถ้าไม่ได้มีข้อมูลอย่างอื่นมาเพิ่มเติมเลยเอาแบบพื้นฐานเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อายุเท่าไหร่ก็ให้ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำเท่านั้นนะครับ
ถ้าอายุ ห้าสิบห้า เอาร้อยลบห้าสิบห้า เหลือ สี่สิบห้า ก็หมายความว่าลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง อย่างเช่นหุ้นได้ประมาณสักเต็มที่ไม่เกิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุนอย่างนั้นแหละครับพี่หุย
อ่าใช่ครับใช่ครับแล้วก็อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวเลขอายุตัวเองอะครับ
ครับ
ก็ยิ่งอายุมากก็ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำ
อืม
ได้เยอะนะครับก็คือต้องลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงสูงน้อยลงนะครับและในแง่ของส่วนที่เป็นหุ้นก็ได้ถึง
ครับ ครับ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เป็นตราสารหนี้เนี่ยก็ลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ยุทธครับ
เป็นหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตราสารหนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ครับเจาะลงหน่อยนะครับในหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นไทยเท่าไหร่หุ้นนอกเท่าไหร่ครับพี่หุยครับ
หุ้นนอกเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับนั้นในการลงทุนในหุ้นนอกเนี่ยก็ลงสักหนึ่งในสามแล้วก็ในประเทศก็สักสองในสามนะครับแล้วก็คิดแล้วก็คือลงทุนในต่างประเทศเนี่ยก็
อ่า อ่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วลงทุนในหุ้นไทย
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เป็นหุ้นไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตหุ้นนอกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับทีนี้หุ้นนอก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยไปประเทศไหนดีหรือไปในลักษณะไหนดีครับพี่หุยครับ
เนื่องจากว่าอัตราผลตอบแทนของตลาดหุ้นแต่ละที่แต่ละทวีปเนี่ยมันจะไม่เท่ากันตลอดเวลามันก็จะเปลี่ยนกันไปดังนั้นถ้าหากว่าจะไปต่างประเทศแล้วก็น่าจะต้องกระจายการลงทุนให้ได้เยอะที่สุดดังนั้นวิธีการก็คือว่ามันจะมีกองทุนที่เขาเรียกว่าเป็น
อ่า ครับ อ่า
equity fund
ลงกระจายเลยใช่ไหมพี่
ลงกระจายทั้งโลกเลยนะครับซึ่ง
อ่า
Fund Manager เนี่ยก็จะเป็นคนวางกลยุทธ์ว่าช่วงไหนจะไปให้น้ำหนักอเมริกาเยอะช่วงไหนให้น้ำหนักอเมริกาน้อยนะครับ
ครับ ครับ
ยุโรปญี่ปุ่นอะไรต่างๆที่ประเทศที่น่าสนใจเขาก็กระจายการลงทุนทั้งโลกไม่ว่าประเทศที่พัฒนาแล้วหรือกำลังพัฒนานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นกองทุนที่น่าจะเหมาะสำหรับการลงทุนในต่างประเทศและต้องการกระจายการลงทุนจริงๆ
ครับ อ่า ดังนั้นตอบคำถามนี้นะครับพี่คุยบอกว่าการจัดพอร์ตการลงทุนสำหรับคนวัย ห้าสิบห้า ปีนะครับหุ้นเหลือสักประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตตราสารหนี้ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับหุ้น สี่สิบห้า ตราสารหนี้ ห้าสิบห้า และในหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบ่งเป็นหุ้นไทยสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตหุ้นนอกสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลงทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยให้ลงผ่านกองทุนรวมที่กระจายการลงทุนไปทั่วโลกน่าจะเหมาะในภาวะแบบนี้นะครับเอ๊ะถ้าลงแบบนี้เนี่ยลุ้นผลตอบแทนสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่หุยครับ
ในแง่ของตราสารหนี้ก็ไม่ต้องหวังอะไรมากนะครับมันก็อยู่ประมาณสัก
<laughs> ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดังนั้นเนี่ย
อ่า
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลงทุนไปผลตอบแทนมันก็อยู่ประมาณสักเอาตัวเลขกลมๆคือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับในส่วนของเป็นหุ้นเนี่ยถ้าเป็นหุ้นไทยก็อัตราคาดหวังผลตอบแทนเนี่ยอยู่ประมาณสัก แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
นะครับถ้าเราตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาคูณดูเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก สองจุดสี่ถึงสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ารวมสองตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ละต่อปีส่วนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่เป็นหุ้นต่างประเทศเนี่ยความคาดหวังผลตอบแทนต่อปีน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาตัวเลขกลมๆคือ หกเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยของต่างประเทศอีกสักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นั้นรวมเบ็ดเสร็จแล้วความคาดหวังก็จะอยู่ที่สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับพี่ยุทธครับ
อืมนะครับจัดพอร์ตประมาณนี้มีโอกาสลุ้นผลตอบแทนประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับพี่อุ๋ยครับ
ครับ
เอาละครับท้ายสุดครับถ้าสนใจนะครับกองทุนต่างๆของบลจ.ทาลิสไม่ว่าจะเป็นกองทุนเปิดทาลิสหุ้นทุนกองทุนเปิดทาลิสมิสมอลแคปหุ้นทุนหรือกองอื่นๆของบลจ.ทาลิสติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงครับพี่หุยครับ
ครับก็ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 นะครับ
ครับ
เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 หรือที่เว็บไซต์ของบลจ.ทาลิสก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทาลิส เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทาลิส T A L I S นะครับ ดับ
ครับ
เบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ทาลิส เอ เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ติดต่อได้เลยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับพี่หุยครับ
ครับยินดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่หุยคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบลจ.ทาลิสมาคุยให้ฟังถึงการวางแผนมรดกของบิลเกตนะครับและก็เรื่องของมุมมองของบลจ.ทาลิสที่มีต่อตลาดหุ้นไทยและการจัดพอร์ตสำหรับผู้ที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปมาฝากกับเราด้วยและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยนะครับเวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนนะครับส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน